หนูจ๊ะ เสื้อผ้าเลอะเทอะหมดเลยน่ะทำไงดีคะเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ คุณป้าลองสตาร์ทรถดูนะคะ
สตาร์ทรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ เฮ้ย หนู รถสตาร์ทติดแล้วค่ะเก่งจริงๆเลยค่ะ โอ้ยมันเสียอะไรตอนนี้วันนี้ ทำไงดีวันนี้ คุณคะคุณคะ เดี๋ยวก่อนค่ะคุณคะช่วยป้าเข็นรถหน่อยได้ไหมคะพอดีว่าป้ารถเสียนะคะ
จะให้ฉันเข็นรถนี่นะ
ใช่ค่ะ
รถเสียก็เรียกช่างสิป้าจะให้ฉันเข็นได้ยังไง
ฮะ
นี่อีกอย่างนะฉันเป็นผู้หญิงเบาบางขนาดเนี้ยป้าจะให้ฉันเข็นรถนี่นะ
คุณคะถ้าเกิดจอดไว้แบบนี้นะคะคุณมันอันตรายนะคะยังไงก็ช่วยป้าเข็นหน่อยได้ไหมคะ
นี่ป้า เข็นเองเถอะจะมาใช้ฉันได้ยังไงเนี่ยฉันรีบไปสัมภาษณ์งานเนี่ยอีกอย่างนึงถ้าเสื้อผ้าฉันเลอะขึ้นมาฉันสัมภาษณ์งานไม่ผ่านป้าจะรับผิดชอบไหม เสียเวลา
เอาไงดีวะเนี่ยตายละ อืด
ป้าคะรถเป็นอะไรคะ ให้หนูช่วยเข็นไหม
ขอบใจมากนะหนูคือว่ารถป้าน่ะสตาร์ทไม่ติด
อ๋อ
รถมันคงจะเก่านะจ๊ะ
ถ้างั้นให้หนูช่วยนะคะ
หนูช่วยได้เหรอจ๊ะ และอีกอย่างเนี่ยมันก็คงจะเก่าอย่างว่าแหละ รถคันนี้น่ะมันไม่ใช่ของป้าหรอกป้าน่ะยืมเขามา ป้าก็เลยไม่รู้ใจมันน่ะว่าสภาพอาการเป็นยังไง
อ๋อ ถ้างั้นหนูขอดูหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ
รบกวนป้าช่วยเปิดฝากระโปรงให้หนูหน่อยนะคะ
จ้าไป แล้วป้าทำไงคะเนี่ย
เปิดฝากระโปรงหน้าให้หนูหน่อยค่ะ
โอเคจ้าเปิดฝากระโปรงนะคะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ หนูจ๊ะ เสื้อผ้าเลอะเทอะหมดเลยน่ะทำไงดีคะเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ คุณป้าลองสตาร์ทรถดูนะคะ
สตาร์ทรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ แป๊บนึงนะคะ เฮ้ย หนู รถสตาร์ทติดแล้วค่ะเก่งจริงๆเลยค่ะ
อุตส่าห์แล้ว หนูขอตัวก่อนนะคะ
หนูจ๊ะหนู ไปซะละยังไม่ทันได้ขอบคุณเลย
สวัสดีค่ะที่นัดให้มาสัมภาษณ์งานนะคะ
คุณลุงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เชิญนะครับ แล้วอีกคนล่ะครับ
อ๋อฉันไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ขอโทษที่มาช้าค่ะ
คุณแป้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เธอ เธอไม่มีความรับผิดชอบมาสายแล้วอ้างไปเรื่อยเลยเนาะ
นี่คุณแป้งครับ ผมนัดคุณตอนเวลา8:30นะครับแต่นี่มัน9:30แล้วคุณมาสายเป็นชั่วโมงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะคุณชนคนแบบนี้เหรอคะที่จะมาเป็นเลขาของท่านประธาน ฉันว่ามันไม่น่าเหมาะสมนะคะดูสิคะมาก็สายแถมยังเสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหยสกปรกมากเลยค่ะ ดูไม่ให้เกียรติสถานที่เลยนะคะ
คุณแป้งครับ งั้นวันนี้ก็ คุณกลับไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมให้คุณลุงเข้าสัมภาษณ์เพียงคนเดียว ผมว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเป็นเลขาของท่านประธานนะครับ
คุณชนคะ ฉันขอโอกาสได้ไหมคะ พอดีฉันมัวไปช่วย
คุณแป้งครับ ผมว่าคุณอย่าอ้างนู่นอ้างนี่เลยนะครับ คุณไม่ดูสภาพตัวเองนะครับ เสื้อผ้าก็สกปรกขนาดนี้ คุณเนี่ยยังจะมีหน้าไปคุยกับท่านประธานอีกนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ไม่ให้คุณเข้าสัมภาษณ์กับท่านประธานหรอกนะครับ ผมว่าคุณไม่พร้อมที่จะเป็นเลขาท่านประธานครับ คุณกลับไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
งั้นก็เหลือฉันคนเดียวก็แสดงว่าที่จะต้องสัมภาษณ์เป็นเลขาของท่านประธานเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้ ตำแหน่งเลขาต้องเป็นของฉันใช่ไหมคะคุณเชิญ
น่าจะอย่างนั้นนะครับ เพราะตอนนี้ก็เหลือคุณลุงคนเดียว
ค่ะ
อ่ะ หนูนี่เอง มาทำอะไรที่บริษัทนี่แหละ ป้าเนี่ยยังไม่ทันได้ขอบคุณหนูเลยนะ
อ๋อ พอดีหนูมาสัมภาษณ์งานนะคะ
นะจ๊ะ แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ
ไม่ค่ะ ไม่ได้สัมภาษณ์เลย พอดีหนูมาสายค่ะ
อ๋อที่หนูมาสายน่ะก็เพราะว่าช่วยป้าซ่อมรถเลยทำให้หนูมาสัมภาษณ์งานสายใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ งานหาเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวหนูค่อยสมัครใหม่ค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน ไปกับป้า
ไปไหนคะ
ไปเถอะนาเดี๋ยวก็รู้เอง ตามป้ามามาเร็ว มาเลยจ้ะ
สวัสดีครับท่านประธาน
ท่านประธาน
ท่านประธาน
ใช่ครับ นี่คือท่านประธานบริษัทมายาของเราครับ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะที่มาสายเพราะว่ารถเสียนะชน ชน วันนี้ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วนะเพราะว่าฉันน่ะได้เลขาคนใหม่แล้ว
ได้เลขาคนใหม่แล้วไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วเหรอครับ
ใช่
แสดงว่า รับคุณลุงเป็นเลขาของท่านประธานแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หรอกจ้ะชน หนูคนนี้แหละค่ะที่ฉันเลือกเป็นเลขาคนใหม่
คุณแป้ง ท่านประธานครับ ดูจากสภาพของเธอสิครับยังไงก็ไม่เหมาะสมเป็นเลขาของท่านประธานหรอกนะครับ
คนนี้แหละเหมาะที่จะเป็นเลขาคนใหม่ของฉัน เลขาคนใหม่ของฉันนี้นะต้องเก่งรอบด้านซ่อมรถก็ได้เข็นรถก็ได้ ไม่กลัวเหนื่อย ไม่กลัวร้อน ลุยๆแบบนี้แหละฉันชอบ เป็นไงบ้างคะ หนูจ๊ะ เสื้อผ้าเลอะเทอะหมดเลยน่ะทำไงดีคะเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ คุณป้าลองสตาร์ทรถดูนะคะ
สตาร์ทรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
สตาร์ทรถ
แป๊บนึงนะคะ เฮ้ย หนู รถสตาร์ทติดแล้วค่ะเก่งจริงๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะท่านประธาน หนูไม่คิดเลยนะคะว่าป้าที่รถเสียจะเป็นประธานบริษัทนี้ค่ะ
แป้งเธอน่ะเหมาะสมที่จะเป็นเลขาของฉันนะเพราะว่างานของฉันเนี่ยเป็นงานที่ออกนอกสถานที่ฉันน่ะไม่ชอบเลขาที่รักสวยรักงามและนั่งในออฟฟิศ บางทีฉันก็ไปตรวจงานดูไซต์งานข้างนอกเลขาของฉันน่ะฉันชอบเลขาที่เก่งและฉลาดแบบหนูนี่แหละ
อะไรนะคะ งั้นก็ให้โอกาสฉันด้วยนะคะเพราะว่าฉันก็มีความสามารถเหมือนกันค่ะทำได้ทุกอย่างเลยค่ะทำได้หมดเลยค่ะ
เธอน่ะทำได้แต่เธอน่ะไม่ทำให้ฉันเห็น ฉันก็เลยเลือกหนูแป้ง เพราะเขาน่ะทำให้ฉันเห็นแล้วว่าเขาน่ะทำได้
ท่านประธานคะ
หนูแป้งจ๊ะพรุ่งนี้น่ะเริ่มงานได้เลยนะจ๊ะช่วยขับรถพาฉันไปต่างจังหวัดทีไปดูไซต์งานก่อสร้างตามที่ต่างๆนะ
ได้ค่ะท่านประธาน
เสียใจด้วยนะครับคุณลุงคุณไม่ได้ไปต่อครับ
ไปกันเถอะ